รู้ไหมว่าในคลิป Tiktok นะคะ เราสามารถอ่านซับไตเติลของคลิปวิดีโอที่เรากำลังดูอยู่ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องฟังคลิปวิดีโอ หรือว่าเราอยู่ในที่ที่ไม่สะดวกที่จะฟังเสียงนะคะ เราก็สามารถเปิดซับไตเติลขึ้นมาแบบนี้นะคะ และก็ อ่านไปพร้อมกับดูคลิปวิดีโอไปด้วยได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการตั้งค่าง่ายมากๆค่ะ วันนี้อ้อมมีวิธีการตั้งค่ามาฝากนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ และเลือกขีด3ขีดมุมขวาด้านบนนะคะ เลือกเครื่องมือ อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ และเลือกขีด3ขีดมุมขวาด้านบนนะคะ และเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ เมื่อเลือกเข้ามาแล้วนะคะ เลือกคำว่าความเป็นส่วนตัวค่ะ กดเข้าไปนะคะ และก็เลือกตรง อยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ และเลือกขีด3ขีดมุมขวาด้านบนนะคะ และเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ กดเข้าไปนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ให้เลือกเข้าไปที่จอแสดงผลนะคะ ให้เรามาเปิดตรงนี้เลยค่ะ นั่นก็คือแสดงคำบรรยายที่สร้างอัตโนมัติเสมอนะคะ ก็กดเปิดไป ถ้าเกิดว่าของใครปิดอยู่แบบนี้นะคะ ให้กดเปิดให้เป็นแถบสีฟ้าขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กด back กลับไปค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ การตั้งค่าที่เราจะอ่านซับไตเติลในคลิปวิดีโอในช่อง TikTok ที่เรารับฟังอยู่หรือว่าเราดูอยู่ได้เลยนะคะ วิธีการง่ายมากๆ เรานำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ